โรงเรียนวิทยานนท์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 โรงเรียนวิทยานนท์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2483 ตั้งอยู่เลขที่ 23/3 หมู่ที่ 1 ตำบลสามเมือง อำเภอลาดบัวหลวง เปิดสอนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนบุคลากร 15 คน จำนวนนักเรียนปัจจุบัน 205 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวิทยานนท์ ดังนี้ นางสาวลาวัลย์ โสภิต ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายจิรศักดิ์ สารทูวนิช รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวแววตา เขมมณี ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวชยาธิภา โคตรุโพ ครูชำนาญการ นางสาวพจนี ศรีนิน ครูชำนาญการ นายศรัญญู มหิงสพันธ์ ครูชำนาญการ นายประชา อุดมญาติ ครู นางสาวปิยนุช ทานหาร ครู นายธวัชชัย พันพึก ครู นายจตุรงค์ พิพัฒน์ ครูผู้ช่วย นางสาวกิติยา สุขสมอัด ครูผู้ช่วย นายวันชนะ ภูลทรัพย์ ครูผู้ช่วย นางสาวมยุรี เนืองนิต พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วม นางสาวมัณฑนา แสงสุวรรณ ธุรการ นายพงษ์พันธ์ มหิงสพันธ์ นักการภารโรง ประมวลภาพกิจกรรมโรงเรียนวิทยานนท์ ปีการศึกษา 2566 การฉีดพ่นยากำจัดยุงลายภายในโรงเรียนเพื่อป้องกันไข้เลือดออก การตรวจเยี่ยมชั้นเรียนก่อนเปิดภาคเรียน กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA การศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านหนองปืนแตก อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี การประเมินผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายไสว แววเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยานนท์ การประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มอบทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน การทดสอบวัดผลกลางปี โครงการส่งเสริมกระบวนการนิเทศติดตามอย่างมีประสิทธิภาพ มหกรรมดนตรีนาฏศิลป์เทิดไท้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ติดตามการดำเนินงานสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนไทยเพื่อห่างไกลยาเสพติด ประชุมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวิทยานนท์ เยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมกีฬากลุ่มปัทมาลัย กิจกรรมกีฬาสีอนุบาล พิธีทบทวนคำปฏิญาณและเดินสวนสนามลูกเสือ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมปฐมนิเทศก่อนเปิดภาคเรียน พิธีไหว้ครู กิจกรรมวันสุนทรภู่ โครงการส่งเสริมสุขภาพกิจกรรมตรวจฟันประจำปี กิจกรรมส่งครูย้าย นางสาวภัทรานิษฐ์บุญช่วย นายสุทัศน์โสวภาส นางสาวสันสนีกองเบ้า กิจกรรมต้อนรับครูใหม่ นายธวัชชัยพันพฤกษ์ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรม
จิตอาสาพระราชทาน
อบรมเชิงปฏิบัติการการทำแผนพัฒนาการศึกษา กิจกรรมวันแห่งความสำเร็จปีการศึกษา 2566 กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Kick Off Soft Power การจัดการเรียนรู้โดยใช้ Soft Power เป็นสื่อการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ค่ายวิชาการระดับประถม อบรมเชิงปฏิบัติการ Eco School กิจกรรมลูกเสือสามัญเดย์แคมป์ กิจกรรมเดย์แคมป์ลูกเสือสำรอง กิจกรรมการสอนโดยใช้จออัจฉริยะ
กิจกรรมโอเพ่นเฮ้าส์ โรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยาคม กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์
การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ NT พิธีเปิดกองลูกเสือสามัญ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันแห่งความชื่นชมยินดี กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT กิจกรรมเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาออกตรวจในวันวาเลนไทน์ ร่วมแสดงความยินดีกับท่านรองไสวแววเพชร เนื่องในโอกาสได้ย้ายไปดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาค สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 1 กิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย นายจตุรงค์ วุฒิภักดิ์ กิจกรรมเปิดกองลูกเสือสำรอง วันแห่งความรักจากสพฐ วันครูพุทธศักราช 2567 ปรับปรุงอาคารสถานที่ กิจกรรมวันเด็กประจำปี 2567 มอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ กิจกรรมค่ายวิชาการคณิตภาษาอังกฤษ โรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยาคม กิจกรรมวันรวมน้ำใจสู่มัสยิดญามิอุลคอยรอต การประชุมและมอบของขวัญสวัสดีปีใหม่แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวิทยานนท์ กิจกรรมกีฬาระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โครงการครูแด กิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมกีฬาอำเภอลาดบัวหลวงกลุ่มโรงเรียนปัทมาลัย กิจกรรมตำรวจจราจรมอบความรู้ กิจกรรมวันรักสิ่งแวดล้อม แนะนำตัวครูบรรจุใหม่ นางสาวกิติยาสุขสมอัตวิชาเอกภาษาไทย อาหารกลางวันโรงเรียนวิทยานนท์ กิจกรรมวันลูกเสือไทย กิจกรรมเยี่ยมห้องเรียน